ขอยืมไมค์หน่อย เราคนกันเองยืมกันได้ไม่เป็นไรคุณใช้ด้วยกันได้ไงเออแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับ เมื่อสักครู่นี้ใครที่มาวันนี้ คุณได้ยินครั้งแรกเลยกับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้
ไม่เคยร้องนะถ้าจำไม่ผิด
นี่นี่คือนี่ก็คือตั้งใจทำเพื่องานวันนี้โดยเฉพาะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า ว่าทำไมถึงเลือกทำเวอร์ชันใหม่ให้กับแฟนๆในวันนี้ครับเชิญครับ
ทำไมถึงเลือกทำเวอร์ชันนี้ให้กับแฟนๆ
ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างแรกเหมือนเราจะไม่เคยทำมาก่อนครับ บวก แล้วก็ <laughs> ใช่ใช่ จะบ้าเหรอ ก็คือไม่เคยทำมาก่อน บวกกับเอ่อผมไปเปิดทวิตเตอร์มาครับ แล้ว
อืม
จำได้ว่าเห็นครับคล้ายคลับคาอันหนึงว่าแบบพี่สลับเพลงกันร้องไหม ลองดูไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะเอามาทำโชว์ได้นะเพราะว่าไม่ร้องเพลงด้วยกันหลังๆ
อืม
ก็ไม่ค่อยได้ร้องแล้วอ่ะ ก็เลยคิดว่าอยากทำออกมาให้มันพิเศษ
ครับ อืมตอนที่ตัดสินใจทำออกมาแล้ว
หน่อย
rearrange ใหม่ทำใหม่เรียบเรียงสองเพลงนี้มามา mix กันใหม่ ตอนนั้นความยากง่ายมันอยู่ที่ตรงไหน เพราะว่าเมื่อกี้ออกมาแล้วมันกลืนกันมากเพราะไหมฮะ ชอบไหมพวกคุณต้องเปิดวนไปอีกประมาณ 6 เดือนเจอกันใหม่ใช่ไหม
โอเคหกเดือนนะครับเออเอาเอาหกเดือนใช่ไหม เดือนละ โอเค
อะไรนะ เดือนหน้าใจเย็น เนี่ย ผมเชื่อว่าเขาอ่ะคงฟินกับเพลงนี้ฟังวนกันหลาย ๆ รอบ ถามถึงความยากง่ายหน่อยสิสำหรับพี่เต๋า
มันจะมีท่อนที่แบบหลังๆอะเนาะตอนที่เราสลับกันไปสลับกันมาอะไรเงี้ยครับมัน
ใช่
ครับ
ก็จะเข้ากันไม่ค่อยถูกเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยต้องซ้อมบ่อยหน่อย
รอบแรก ๆ ก็จะเข้ากันมั่วๆนิดนึงแบบเอ๊ะใครเข้าก่อนว่าเพื่อนท่อนไหนว่าเพื่อน
ใช่ ใช่ผมเข้าท่อนนี้เอ๊ะมันร้องไปอีกครึ่งหนึ่งผมต้องเข้าแล้วอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วผมก็ต้องเข้ามาแบบเบาๆก่อน
เออ
แล้วก็ค่อยค่อยมาร้องเต็มๆอะไรเงี้ยครับ
แล้ว ต้องกลับมาร้องต้องกลับมาท่อนไหนว่าเพื่อนมันคืออย่างนี้เลยครับ
ใช่ ใช่ครับ
หลังจากนี้คุณต้องซ้อมกันเยอะ ๆ หน่อยนะ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าคุณต้องร้องบ่อย
โอ้ย
เอ้ ย
ร้องที่ไหนเนี่ย
ๆ เอาเออถ้าเกิดคุณทำเป็นเป็นคลิปได้ทำเป็นอะไรได้ ผมว่าน่าจะปล่อยไปสักหน่อยเผื่อจะมีซีลงซีรีส์ให้คุณได้เล่น
มีมีมีคชามีมีมีช่องทำดนตรีอยู่
ใช่ใช่คุณจะแบบว่า อะไรนะ เออ เอาลงเลย
ได้ครับ
มองหน้าถามคชาด้วย
ต้องถามนะ
คชาหันไปไหนหันไปทางนี้
ถามนักดนตรี
เอาถามนักดนตรีก่อน
หันไปถามดนตรีต่อ
เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดพูดถึงเมื่อตอน 12 ปีที่แล้วเนาะที่พวกคุณรู้จักกันมา
ครับ
เอ่อผ่านอะไรกันมาเยอะนะครับผ่านอะไรกันมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของการแข่งขันก็ดี เรื่องของความกดดันต่างๆ ก็ดี จนตอนนี้กลายมาเป็นเต๋ากับคชาแล้ว ผมจะไม่ถามถึงอดีตว่าว่าอดีตคุณคุณต้องแบบเอ่อเสียน้ำตากับมันมาเท่าไหร่หรือว่าใดๆเท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ยวันที่คุณแข็งแรงแล้วเนี่ยอัปเดตหน่อยสิครับว่าตอนนี้แต่ละคนมีอะไรเอ่อทำกันแบบจริง ๆ จังๆ แล้วแบบว่าอนาคตจะมีอะไรให้แฟนๆได้สนับสนุนบ้างเอ่อใครก่อนก็ได้ครับเชิญครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับก็เบนเข็มมาทางเป็นนักแสดงเต็มตัว
อืม
ร้องเพลงก็นานๆทีจะมีซิงเกิลนะครับก็จะมีส่วนใหญ่เป็นละครครับภาพยนตร์แล้วก็ซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยครับก็จะมีเรื่อยๆครับเจริญครับ
ครับ อืม
แล้วก็ที่ทำแตกต่างนั้นก็จะมี YouTube มีโซเชียลมี TikTok อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ
อืม
ก็เอาไว้ ขายงานได้โปรโมตตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ให้แฟนๆหายคิดถึงด้วย
ใช่ครับ แล้วก็เลี้ยงแมวเจ็ดตัว
แต่เรื่องเพลงอ่ะคุณอย่าหายนะพี่เต๋า
ครับ ฮะ ทำเรื่อยๆครับ
เออเรื่องเพลงคุณอย่า
แต่คนคนยังไม่ค่อยดูเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าพยายามจะทำออกมาเรื่อยๆ เพราะคนยังไม่เห็นไง
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ครับก็พอตอนนี้ก็มาทำเอง ก็เราก็ไม่มีค่ายละเราก็ทำเองเลย
อืมอืม ดูแลตัวเอง manage ตัวเองอืมอันนี้สำหรับพี่เต๋าพี่กระชาแล้วครับ
นะครับดูแลตัวเองใช่ครับใช่ครับ
ครับก็ของเต๋าเขาเบนเข็มไป
นักแสดงใช่
สายนักแสดงผมก็ยังอยู่นักร้องอยู่ครับช่วงนี้ก็
ครับ
ก็มีเพลงประกอบซีรีส์ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้เนาะก็จะปล่อยซิงเกิลใหม่ตัวเองครับผม
อืม อืมเร็วๆนี้เมื่อไหร่ฮะประมาณ
ประมาณพรุ่งนี้จะบ้าแล้วพรุ่งนี้เร็วไปประมาณเดือนสองเดือนได้ฟังแล้วครับ
อ่า
จริงๆจัง
เดือนสองเดือนมีมีมีเกริ่นอะไรไว้ไปหรือยังครับหรือว่ายังไม่ได้ปล่อย teaser อะไรใดๆเลย
ๆยังยังครับยังครับ
อ๋อยังเลยเพลงช้าเพลงเร็ว
เป็น medium ครับผม
อ๋อ medium
อะไรนะเต้นไหมเออเดี๋ยวเอาเต้นให้เอาอยากเห็นเต้นไหมเดี๋ยวเต้นให้มา
คุณคุณสังเกตไหมแฟนๆคุณอะชอบให้คุณเต้นนะ
ใช่
คือเขาชอบให้คุณเต้นเป็นเพราะอะไรเพราะคุณเต้นเก่งมากอย่างเงี้ยเหรอคือแบบคุณแบบ step แบบคุณแบบท่าคมมากอะไรอย่างเงี้ย
เลย คอนเสิร์ตใหญ่ทุกครั้งที่ทำมาครับ
เออ
ใช้เวลาซ้อมร้องเนี่ย เดือนเดียว
เออเออ
ซ้อมเต้นห้าเดือน แล้วเต้นไม่เยอะด้วยนะ
เก่ง เก่งมากแหละ
ใช่
แล้วแล้วเต้น
ใช่ครับเน้นเต้นอย่างเดียว
แล้วเต้นถูกด้วย
ไม่ถูก
ไม่ไออืมอย่าให้พูด
เต้นถูกคืออย่างงี้มีครับผมอ่าเดี๋ยวนะอันนี้เป็นคำถามจากแฟนๆที่เขียนไว้
โอ
โอ้โห
ด้าน้ใน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นผมจะให้คุณหยิบคนละสองคำถาม
โอเคครับ
ได้ครับ
นะครับคนละสองคำถามเนาะเนื่องจากเวลามันน้อยเดี๋ยวจะไม่ได้ฟังเขาร้องเพลงเอาเอาสองคำถามก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาถ้ามีเวลาคุณไปตอบใน TikTok ต่อนะ
ได้ครับอุ๊ยน่าสนใจเก็บไว้ดีกว่ากล่องนี้
ใจเย็น คนละสองคนละสองก่อนถือไว้ถือไว้ถือไว้
อ่ะครับ โอเคถือไว้นะครับ
ผมอยากให้คุณ
อ่าน
อ่านเอง
งั้นเตาเสร็จก่อน
สีชมพู
ดินสอเขียนด้วย
เขาให้ดินสอเพื่อน
อะไรนะ
เขาให้ดินสอมาเขียน
เขาให้ดินสอหน้างานมีปากกา
อ๋อเหรอ อ๋อ โอเคครับ
อ่าโป๊ะหนึ่งอ่าโป๊ะหนึ่ง
ไม่มีคำถามแต่อยากขอบคุณที่จัดงานนี้ขึ้นมา
อ้าว
ในอนาคตก็อยากเห็นพี่สองคนร่วมงานกันบ่อยๆนะคะ from C1 C4
อืม อืม
C หนึ่งสิ
อ่าพี่ซีหนึ่งอยู่ไหนพี่ซีหนึ่งอยู่ไหนฮะซีหนึ่ง
C1 และ C4
เอ้
ซีหนึ่งซีสี่
ฝั่งนี้
ย
อ่าอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
อ่า
ไม่ยกอ๋อนั่นไง
ขอบคุณนะครับ
ครับ เนี่ยผมแค่ผมแค่จะบอกว่ากระดาษแผ่นเนี้ยมันเป็นกระดาษแผ่นที่ผมรู้สึกว่าทุกคนรู้สึกแบบนี้ คือทุกคนรู้สึกขอบคุณจริง ๆ ที่คุณแบบคุณแบบเคลียร์เวลาคุณคุณมีเวลาในการทำอะไรแบบเนี้ยให้กับแฟนๆที่แบบเขารักคุณมากๆเลย แล้ววันนี้ได้มาเจอกัน ผมเชื่อว่าทุกคนรู้สึกแบบนี้นะครับพี่กระชาแหละครับ
ได้เลยครับแม อืมผิดด้าน Q&A นะครับ อยู่กันมา 12 ปีแล้ว ถ้ามีอะไรอยากบอกกับชาวสวนดได้
เออ
อยากจะพูดอะไรกับพวกเรา
อืม
อยากจะพูดอะไรเหรอครับ ตั้งกล้องเหรอ
เออ
What you know ดีใจที่ได้มาอยู่ด้วยกัน ขนาดนี้รักมากๆ support ทั้งสองคนแบบนี้เสมอนะ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
มีอะไรอยากจะบอกสวนดเหรอครับ
อืม
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณมาก ๆ เลยแหละ ก็เอาจริง ๆสำหรับชาวสวนดทั้งเต่าคชาก็ไม่ค่อยได้ service อะไรเท่าไหร่นะ อันนี้เราพูดตามตรง แต่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยนะ ไม่เลยใช่ไหมแต่เรือพวกเราอยู่อยู่กันแบบ เรือดำน้ำ แต่อยากจะบอกขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ครับ ถึงแม้ว่ามันมันไม่ใช่ระยะเวลาที่แบบสั้น ๆ นะสำหรับผมนะ 12 ปี
อืม อืม
เพราะว่าการที่ 12 ปีแล้วยังตามกันอยู่ยังอะไรกันได้อยู่อย่างนี้ ผมว่ามันตกใจมาก ๆ เลยแหละครับ เรื่องของใจส่วนหนึ่งเลยครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
อืมเนาะไททานิกจมน้ำแล้วก็ยังเห็นไททานิกอยู่ใต้น้ำเลย ยังไม่ไปไหนเลยเออแล้วก็ไปเรือลำนั้นแหละนะครับ
เจ็บลง
เสร็จครับ
ครับก็สวนดนะครับ สว่างหน้าเดียวนะครับ เห็นตั้งแต่ในพันทิป
ครับ
นะครับ
พันทิปคืออะไรครับพี่
กระทู้ครับ กระทู้พันทิป
ยังอยู่ ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ยังยังมีอยู่นะ
ใช่ครับ
แหมคุณ
ก็ขอบคุณครับที่ทำให้พวกเราทั้งสองคนนะครับ ก้าวมาถึงปีที่ 12 แล้วนะครับ
ครับ
ถ้าไม่มีสวนด
ใช่
ก็คงไม่มี TaoKacha ในวันนี้ ผมก็คงไม่มีงานที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ขนาดนี้
อืม
คชาเองก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็อ่าขอบคุณที่ทำให้เรามีความสุขนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ คอย support เราในทุก ๆ เรื่องนะครับ เวลาเราไปงานที่ไหนเนี่ย เอาจริงถ้าไม่มีสวนดเนี่ย TaoKacha ก็ไม่มีงาน
อืม
จริงๆนะแรง support ของแฟนคลับนี่สำคัญมากนะครับ
ใช่สำคัญครับ
อืม
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ และตอนนี้ยัง support กันอยู่นะฮะก็อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพนะครับ
อืม
ผมหาเงินเยอะๆเอาไว้เลี้ยงดูตัวเอง
อ๋อ
เพราะว่าถ้าตัวเองดีแล้ว เราก็จะได้มีเวลามาเจอกัน
อ่
อ่
อ่า
า
า
ใช่ครับผม
โอเคลงสวย
เราลงสวยลงสวย
อ่า แหมเกือบ หกเดือนไง
ครับ
หยอดกระปุกรอหกเดือนเจอกันแน่นอน
ใช่ฮะ ตั๋วคอนเสิร์ตของเราไม่แพงครับ
ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเออ
ไม่แพงครับครับใช่ฮะ
สามร้อยเองนะครับผม เหรอ อันนี้อีกหนึ่งคำถามสุดท้ายของคุณนะครับ
โอเค
ว่าใช้ดินสอเขียนนะ
ก็เขาคุณไม่กล้าคิดคชาครับ
เวลาที่คชาอยู่กับเต๋าสองคนคชาเป็นคนยังไง
อ่ะ อืม
เวลาที่เต๋าอยู่กับคชาสองคนเต๋าเป็นคนยังไง ตอบของอีกฝ่าย
อ่าอ่าอ่าของพี่เต๋าก่อนคชาเป็นคนยังไงเวลาอยู่กับคุณสองคน
เบานะเพื่อน
เอาเบาๆใช่ไหมโอเค ก็ตั้งแต่รู้จักคชามานะครับ
ทำไมเสียงเหมือนจะไม่เบาเลยวะ
เบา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 
เอาเบาเบาเอ้าไฟดับ มันเกิดใครหรือเปล่า
ไม่
มันเกิดใครหรือเปล่า
ไม่มีเอ่อจริงป่ะนี่ Happy Birthday จริงป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะคุณพูดความรู้สึกคุณแป๊บหนึ่ง
ครับเขาจะเห็นหน้าผมไหมฮะ โอเค
โอเคโอเค
อ้าวอ๋อ สว่างหน้าเดียวไงเขาบอก สว่างหน้าเดียว สวทดโอเค ครับ
อ๋อโอเคมาแล้ว
เวลาอยู่กับคชาสองคนคชาก็จะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
หลายๆคนแฟนคลับก็น่าจะเข้าใจ แต่เขาก็จะมีมุมน่ารักของเขา เวลาที่เขาอยากจะคุยกับใคร
อืม อืมอืม
นะครับ แล้วก็อ่าเหมือนถ้าเขามีอารมณ์อยากจะคุยกับใครอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบร่าเริงขึ้นมา
ต้อง
แต่เขาจะเป็นคนสุภาพเรียบร้อยจะไม่ค่อยขี้เหวี่ยงเท่าไหร่
เออเออเออ เออ
ใช่ครับ ไม่เคยเหวี่ยงกับผมแล้วกัน
อ่า
อ่า อันนี้พูดเฉยๆนะไม่ได้ขิง
อ่า
อ่า ครับ เป็นคนที่จะเข้าถึงยากก็ยากแต่ง่ายก็ง่ายครับอยู่ที่เราจะเข้าไปหาเขาไงแต่ผมรู้ว่าเราจะเข้าไปกับเขายังไง
อืมอืม อืมจุดไหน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 
ใช่ใช่ครับ ก็เป็นเพื่อนที่น่ารักครับ เป็นเพื่อนที่ใส่ใจแล้วก็เป็นเพื่อนที่จริงใจต่อกัน
ใช่
ไม่ได้คิดร้ายต่อกัน
ถูก
ใช่ครับ ครับ
ผมรู้สึกเหมือนที่คุณพูดเลยว่าคชาเป็นคนอย่างนั้นจริงเขาจริงใจมากๆเขาเป็นคนจริงใจมากๆคชาแล้วครับสำหรับเต๋าเศษ
ครับ
ก็เวลาอยู่ด้วยกัน
เสียงสูงอ่ะ
ก็ก็เออคือเวลา เวลาที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ครับ
เต๋าจะเป็นยังไงเหรอ ผมจะเห็นเต๋าอยู่กับของกินซะเยอะมากเลยครับ เวลาอยู่ด้วยกัน
แต่คุณยังดูแลตัวเองเนาะ
ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันครับพี่เจครับ ใช่ครับ
อยู่กับของกินส่วนใหญ่
อยู่กับของกินส่วนใหญ่จากภาพที่ผมแบบนึกมา เวลาเราไปซ้อมเต้นกัน ซ้อมร้องเพลง
อืม
หรือออกไปงานที่ไหน อะไรนะ เขาเก็บไปเห็นกันสองคน
คุณนี่ชงตอนเงียบนะ คุณนะ คุณนะ
จังหวะดี
คุณเจนะ โอเคต่อฮะ
นั่นแหละครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเพื่อนแบบเจริญอาหารน่ะ
อืมอืมอืม
จะอยู่กับ ตอนนั้นที่จำได้การ์ตูนสลัมดังมั้งแล้วก็อยู่กับอาหารที่เขาชอบกินน่ะ
อืม
จะเห็นแบบภาพที่เห็นประจำประจำบ่อยๆ
เขาชอบกินอะไร
ส้มตำครับ
จริงเหรอ พี่เต๋านี่คือ the best คือส้มตำเลย
ใช่ครับ
ให้ดูจากวิธีท่าแบบเปิดข้าวเหนียวอ่ะ อันนี้คือแบบ
มืออาชีพเลย
ปรมาจารย์
คชาชอบกินอะไรครับ
อ่าอาหารญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
อ่าชอบกินอาหารญี่ปุ่น
อืม
เป็นแกงแกง
เอาเดี๋ยวใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อ
แกงแกงแล้วก็เส้นเส้น
อ่าจะเป็น feel นั้น
ใช่ครับแฟนคลับก็จะซื้อให้เยอะ
อืมอืม
สเต็กสเต็กลูกใหญ่ฮะ
ไม่ใช่
ไอ้นี่รู้จริง
อืมรสนิยมโตขึ้นอาจจะเปลี่ยนรสนิยมแล้วอ่าครับ
เปลี่ยนละเปลี่ยนละเออเป็นสเต็กแทนเออเพื่อดูแลตัวเองเน้นโปรตีนเน้นโปรตีนคำถามสุดท้ายของคุณครับ
อ่า เน้นโปรตีน
โอ้ยลืมเลยว่ามีอยู่
สุดท้ายละสุดท้ายละ
พี่เต๋ากับพี่คชาจะมีโอกาสออกเพลงร่วมกันไหมคะ อยากอื้อหือ
ผมนี่แบบ ผมนี่คัน
อยากเห็นพี่ทั้งสองคนถ่ายคลิปด้วยกันอีกเยอะๆเลยค่ะ ว้าว
อ่า
คืออย่างนี้นะ ผมพูดก่อนนะ เดี๋ยวก่อนที่คุณจะตอบ
ครับได้ครับพี่
คือผมแค่รู้สึกว่า position ของคุณตอนเนี้ย มันยังทำแบบนั้นได้ คือผมไม่อยากให้คุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาของ เอ๊ะคนรุ่นใหม่มาเยอะแล้วเราไม่มี ผมแค่รู้สึกว่าเต๋าก็คือเต๋าคชาก็คือคชา ความสามารถของคุณที่มันติดมาจากบ้าน AF จนถึงวันเนี้ย คุณยังมี position นั้น คุณยังมี performance นั้นอยู่ คุณทำได้ แค่แบบผมอยากให้คุณทำจริง ๆอะถูกไหมฮะ อยากให้คุณทำจริง ๆ อย่างอย่างเพลงวันเนี้ยเวอร์ชันพิเศษเมื่อกี้คุณเริ่มจากตรงนั้นก็ได้ คุณเอาตรงนั้นอะเป็นของขวัญให้กับแฟนๆหรือใดๆก็ได้คุณทำจริงจังซะหน่อย ผมว่ามันเพราะมากเลยนะเมื่อกี้อะคือมันเพราะมากแล้วมันลงตัวมากๆเลยนะครับโอเคนี่ความรู้สึกผมคชาตอบได้แล้วครับเชิญ
ว้าว เอาจริง ๆ ถ้าถามความรู้สึกผมหรือถามใจผมจริง ๆ นะครับ
อืม
ผมคิดว่าเราก็ควรจะมีเพลงร่วมกันสักเพลงแหละ เดี๋ยวขอเวลากลับไปทำกันบ้านก่อนนะครับ
คุณทวงเขาด้วยนะ คนทวงได้มีคุณคนเดียว
ผมทวงให้เขาเอ่ยปากมาดีกว่าครับ
เนี่ยเขาเอ่ยแล้ว
ถ้าเอ่ยปากแสดงว่าจริงจังแล้ว
อันนี้เอ่ยแล้วนะ
ได้ครับได้
คุณเอ่ยแล้วนะ ถ่ายคลิปยัง
โอเค
เดี๋ยวผมจะไปเรียนโรงโรงเรียนร้องเพลงกับครูแนนตรงนี้ก่อนนะขอเสียงให้คุณแนนครูก้องหน่อยฮะ
มีคลิปยัง
สวัสดีคุณแอนครูกองด้วยนะครับ
มาจากบ้านเอฟด้วย ขอบคุณครับ นี่ไง
เย้คุณครู
ชวนไปคุมอัดเลย
คุณครู
ล็อกเลย ล็อกเลยคุมอัดเลย
เอาคุณครูอยู่เมื่อเมื่อกี้คุณครูอยู่ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม
คุยอยู่ตลอด
ไอ้ที่คุณร้องผิดเมื่อกี้คุณเตรียมตัวเลย
เขาเข้าใจแล้วครับ
เออ แต่ว่าจริงๆ อยากเอาคุณสัญญาอีกทีสิ คุณ confirm หน่อย
ผมยินดีครับ
ผมผมยินดีเหมือนกันครับ
อืม
อยากฟังแนวไหนฮะ
นะ
เต้น
แนวปะการัง ไม่ไม่ได้
แนวรักอกหัก รักสมหวัง
เอางี้ เอางี้ เดี๋ยวไปเป็นคอนเทนต์ในใน
ไป
channel ของพวกคุณก็แล้วกัน
อืม
ได้ครับ
แล้วให้เราไปถล่มกันในนั้นก็แล้วกัน
โอเค
คุณ
ได้
ได้
จะได้คุณจะได้รู้ว่าทุกคนแต่ละคนต้องการอะไรบ้าง
ครับ
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นยังมีอีกหลายเพลงเลยที่เต๋าคชาจะต้องมอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูครับเดี๋ยวฟังเขาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ฮะ ได้ครับ อ่า
โอ้โหอย่า
ครับ แหมผมไม่เห็นว่าครูนั่งอยู่เลย เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ความสุขชุดต่อไปนี่คือชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันนะครับ เพราะมากๆ ขอเสียงกรี๊ดกับเต๋าคชาดัง ๆ เลย